สรุปเรามีดีบุกกี่อันละ เฮ้ยครบแล้วปะเนี่ยสิบหกอัน ใช่เปล่า นี่วัด
ฮะ
โต๊ะทำงานดีบุกไง
ไว้นี่ดีกว่า
เฮ้ยสิ่งที่คราฟได้ มีเพิ่มขึ้นวัด
เฮ้ย ไหน
มีโต๊ะช่างไม้
ต้องใช้ดีบุก
<laughs> แท่งแท่งดีบุก
ไหนอ๋อต้องใช้ดีบุก
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ว่าไอ้หัวกะโหลกนี่มันจะเป็นทหารได้ปะวะ
นี่วัด
ไม่ได้
ใช้ไปถ้วยอย่างเงี้ย
นี่มันทำอะไรได้เลยหัวเนี่ย
ไม่ใช่คำว่าของมีค่ารู้สึกเหมือนมันควรจะขายหรืออะไรสักอย่างได้ปะ
ขายกับใคร
นั่นเดี๋ยวขายกับใคร เฮ้ยได้อะไรอ่ะ ขนมปังมนุษย์ถ้ำ
มึงว่าเราจะเจอมนุษย์ถ้ำไหมวะ
เวลาเวลามีสิ่งมีชีวิตอื่นไม่สิมีสลามแล้วดิ
โอ้กูเบื่อมันจริงๆเลย กินก่อน
เออ เฮ้ยวัดอะไรอ่ะ
อะไรแดงๆ มนุษย์ถ้ำหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย วัดหาความจริงเร็ว
เฮ้ยทางกรข้างข้างหน้าเปลี่ยนเอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้ รู้สึกมาก
ทางกร
วัดมนุษย์ถ้ำ
หรือว่า หรือว่านี่มันจะเป็น แหล่งหาดีบุกแล้วทางกร
วัดน่ากลัวจัง เฮ้ยโอ้วัดมาโฮมาโฮ โอ้ มาโฮ
เฮ้ยทางกรมึงว่าเกมนี้เราสามารถใช้เวทมนต์ได้ป่าวะ
เฮ้ยวัดกูกูเก็บกูเก็บของมาแล้วกูเก็บของมาแล้ว มาโฮ
เฮ้ยทางกรกูกูคาใจอ่ะมึงว่าเราสามารถใช้เวทมนต์ได้ป่าวะ
เฮ้ย อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ อะไรกัน
เวทมนต์ยังเวทมนต์ยังมีแล้วทำไม
นี่
เอ็ม สิบหก จะไม่มีให้กู
ทั้งสว่านทั้งเวทมนต์โลกที่ก้าวหน้าทั้งเวทมนต์และเทคโนโลยี
ก่อนกูเราไป
กำลังมันกำลังรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงจุกจุก
โอ้โหมันตีแรงมาก โอ้ยโอ้ยโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โดน
มึงไหม
ไม่
ตัวมึงไหมเมื่อกี้
กูจะลงน้ำ หรือว่าเป็นเพราะชุดเกราะกูเป็นชุดเกราะไม้
<laughs> ที่จะตัวไหม้ด้วย คิดว่าจะมีมาโฮยตัวนึงไหม
ทุกคน เราจะสู้มันจริงๆหรอวะ
<laughs> น่ากลัว
เราก็มันมาแล้วทุกคนรอรอรอมันมาฝั่งนี้ มานี่มานี่มานี่ โอ้ย มานี่ มึงมานี่เลย มันทางแคบอะกูโดนล็อกเป้า
มันโง่วะ
ถ้าคนประเด็นนะที่คนเราคุณไม่ได้
ใช่เหรอ
เออ เออ คน
เฮ้ย
ที่ขุดเรากากเกินไป
โบราณสถานที่ถูกลืม
ถ้าคนแต่ที่ขุดเราคือมันกากเกินไป
ไปต่อไม่ได้
ข้างล่างนี้แล้วกัน ถ้ามันไม่มีไม้เลยมึงมีไม้แบ่งไม้กูหน่อย
ไม้เหรอเดี๋ยวดูก่อน อ่ามีเอ๊ะไม่ใช่นี่หว่า อ้าว
เอ้า
กูผิดอะไรอ่ะ <laughs> กู
เอ้า
กูผิดอะไรอ่ะ
ทำบ้างทำบ้าง
เฮ้ยนี่ได้อาหารใหม่มานี่หว่าเก็บไว้ เอาหญ้ามาเก็บไว้ใบเตยใช่ไหม
<laughs> ใบเตย
หญ้าสูงก็พุ่มไม้เก็บไว้ในกล่องอาหารน่าสนใจดิสรุปมันทำอาหารได้จริงๆอ่ะ
โอ้
เออ
ทุเรศอ่ะ
<laughs>
คนทุเรศอ่ะ
วิ เฮ้ยใช่ดีบุกแค่สามเองมีดีบุกกี่อันอะ
นี่โตแล้วเหรอ
มีดีบุกในตัวกี่อันวะ
หึ
มีดีบุกกี่อัน
สามเว้ย ที่กูเอาไปใส่
เฮ้ย สามเหรอสามได้ที่ขุดหนึ่งอันแล้วนะ
เอาเลยทางวันเพื่อนดีบวกที่ดีกว่า
เดี๋ยวนะ มันดูก่อนนะ
ทำไมตัวกูวิ่งเร็วจังกูกินอะไรเข้าไปเนี่ย
<laughs> มันมีแค่นี้จริงๆเหรอเดี๋ยวนะมีอีกปะ มีที่
โอ
เฮ้ยวัดทำที่ขุดได้สอง้อันพอดี
เอาเลย
ไม่หนึ่งอัน
แล้วกูซ่อมมาทำไมเนี่ย
สองอันนี่ดรอป ฮัจจ้า เออ
นั่นแน่มึงยังตีแรงอีกเหรอ
<laughs> ถึงขนาดกินเลยอะ เอาวัดระวังเราเข้าสู่เขตของบาฮู
ว้าว แล้วก็เราเราขุดได้ยังวะ
ขุดได้ไหมลอง
ดูดิ เฮ้ยได้แล้ว
ได้ นานจะจัด กำแพงหิน นานมาก
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
พืชใหม่เหรอ
ใช่
เฮ้ยวัดนี่ไงแร่อะไรไม่รู้วัด นี่ไง
เหล็กอะวัวเหล็ก โอ้โหนาน
แร่เหล็ก
มังกร <laughs> วันนี้ผมไปหาในน้ำแน่เลย
ข้ามคานละวัดช่างแม่งอะ <laughs> มัน ขุดได้ไหมเนี่ย อ๋อวัด
หืม
ขุดตั้งนานที่ขุดผิดอัน <laughs> ขุดตั้งนานขุดผิดอันเขินเลย
อืมทางก่อน มึงว่าเราควรกลับไปพิสูจน์ทฤษฎีของในน้ำไหมวะ
แต่มึงก็ต้องมีดีบุกครับ <laughs> ครับเบ็ดอยู่ดีเพราะว่า
เออวะ โอ้ แข็ง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เสียงอะไร
เฮ้ย
อากรไม่ธรรมดาเรา
กูกูกูว่ามันแปลกๆวัด กูว่ามันแปลกๆ เฮ้ยเหลือสลามอีกตัว
โอ้ ทำไมทางเป็นไง
วัดกูว่าแปลกๆแล้วกูว่าแปลกๆแล้วว่ามันไม่ได้ที่ทางตามธรรมชาติวัด ว่ามันไม่ได้ที่ทางตามธรรมชาติวัด
ทำไมทางมัน ทางกร มึงว่ามันมันคือตัวตุ่นบอกวะ มึงดูมึงดูมันขุดดิ
<laughs> เฮียว่าแปลกๆแล้ว มึงจะตามมันไปเหรอ
เดินมันไม่ต้องขุด
<laughs> ช้าจัดจัด
มึงว่าคนธรรมดาอย่างเรามันสามารถสู้กับไอ้ปีศาจแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ
ตั้งแต่สลามเลยเว้ย แค่จอมมาตัวนั้น
โอ้ตาแดงอยู่ข้างบน เฮ้ยไฟ
เจอมาหู ที่เดินเสือกเจอมาเหนือกเนี่ย
โอ้มันเหนือก
ยิงดิยิงมาเด้ เว้ย ไม่ต้องโอ้โห โอ้ยไม่อีกแล้วอ้าว
กูโดนไฟนะกูโดนไฟ
เฮ้ยวัดวัด
มึงตายไหม
ตาย ไฟไหม้
โอ้ทางคนมึงดูของดิ
ไฟไหม้ตาล เฮ้ยมาโหถือทัสเหรอ
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววัดตัวอะไรอ่ะ
ทำไม คาถาไฟ
นู่นนู่นเห็นป่ะ
เห็นแล้ว
ขวาล่าง
เห็นแล้ว
ตัวใหญ่ยังไง
อย่าเพิ่งไปยุ่ง อย่าเพิ่งไปยุ่งเลยดีกว่า ขึ้นบน
<laughs> ปีศาจร้ายไงเงามืด
เราของก่อน จะใกล้ถึงแล้ว
นี่ของกูอันนี้ของกู
นี่ไง
ต้องทำไงนะตีอ่ะ โอ้กลับมาแล้วทรัพย์สิน
ไปต่อหรือกลับ
นะ มาถึงขนาดนี้แล้วกลัวอะไร เฮ้ยดีบุกว่าง
เฮ้ย นี่มันเป็นกำแพงดินเหนียวแทนนะทางก่อน
เฮ้ยดีบุกวะ
ใช่ปะวะดีบุกทุกคนแถวนี้มีดีบุก
เจอดีบุกแล้ว
โอ้โหทางกรมันอยู่แถวเขตดินเหนียวทางกร
โอ้หาตั้งนาน <coughs>
โอ้สบายวะนะ นึกว่าดีบุกไม่มีอยู่ในโลกนี้
โอ้โห
เฮ้ยทางคนทางคนมาแล้วทางคน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวนะ ทัสกูล่ะ ทัสที่กู
ไม่บอกว่าทางทางอ่ะ
เฮ้ยลงไปก็ถึงบ้านแล้ว
ใช่บ้านแล้ว
<coughs> โอ้
ว้าว เป็นการผจญภัยที่ดีจริง
นอน <laughs> หลอนเลยเมื่อกี้หลอนเลยเจอตัวอะไรไม่รู้
ๆที่ตัวใหญ่ไป
เดี๋ยวนะกูได้ดีบุกมาเยอะอยู่นะเอ้ยทำเหล็กก่อนเลยดีกว่า ไอ้เตานี้มันเผาได้ถึงแค่ระดับเหล็ก
เออ อ้าว มีเตาดีบัว
บางทีนะรู้สึกว่ากลัวต้องเอากำแพงไม้นี่ออกเราเอากำแพงหินมาตั้งแทน มันดูแข็งมากเลยนะเว้ย
เฮ้ย
<laughs> อย่างน้อยมือคนมือคนก็ทุบไม่ได้อะ
นั่นสิ
เปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยมันมนุษย์ถ้ำ
เฮ้ยมันก็มันก็สวยนะ <laughs> ทดสอบความแข็งแกร่งแล้วนะคน
ว้าวไม่มีเป็นตรอยขีดข่วนเลยอย่างเงี้ยอะ
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ว้าวแข็งแรงดีจริงๆเลยนะ
ไม่ต้องคราฟด้วยแค่ไปขุดมา
ว้าว ไรอารยธรรมจริงๆ อืมดีบุกเลยยังไม่ได้ล้นขนาดนั้น เบ็ดตกปลาก็ไม่จำเป็นหรอกมั้ง
ไม่รู้สิ
อาหารเราก็มีพืชอยู่แล้ว
มัน
หรือปลามันจะดีกว่า
อาจจะฮิวแรงกว่า
งั้นลองทำเบ็ดตกปลา ดีไหมวะมีอยู่สิบเอ็ดอันเองเบ็ดตกปลาใช้เท่าไหร่นะ
ดีบุกมันหาง่ายอยู่
เบ็ดตกปลาใช้สี่มาเดี๋ยวลอง <coughs> มาเลยโอ้แบงค์นักตกปลา
คุณลืมไปเลยว่า ต้องรดน้ำต้นไม้
ใช้ยังไง ดูเบ็ดตกปลาเดี๋ยววัด <coughs> เฮ้ย เล่นยังไง
แม็กแม็กแม็ก
ตือดึงตือดึง
โอ้ยนึกว่าแม็กไม่อยู่ แม็กยังอยู่กับเราเสมอ
ใช่อยู่ในใจวัดด้วย
ใช่เนี่ยแม็กกูเป็นผู้ชายนะนี่ก็หยอดไปเลือกเลย
<laughs> อ๋อเล่นอย่างนี้ เอ๊ะ ไอ้หลอดข้างล่างนี่กูต้องทำให้เต็มหรือห้ามเต็มวะเนี่ย เอาห้ามเต็ม อ้าว งงไปหมดเอาทีดิ
ไหนดูดิดีบุกมีอะไรคราฟบ้าง เต้าหลอม มันเป็นยังไงวะ ไม่กูควรคราฟเส้นเอ้ยควรคราฟกระเป๋า
เพิ่มช่องช่องพอไหมล่ะ
ดูจำเป็นนะ